ไอ้เสือปิดก่อนกูตกใจ5แล้วจะเช้าแล้ว เฮ้ยเหลืออีก 18% เหลืออีก 18% จะเช้าแล้ว โอ้โหรอดรอดรอดโอ้ มีต่อ เฮ้ยรู้ผมเข้าใจแล้วโถ่เอ้ยแค่นี้ไม่เห็นยากเลยแม่
Hello? Hello? Well, if you're hearing this and you made it to day two, congrats. I won't talk quite as long this time since he himself doesn't come off stage very often. I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so
ไม่เหลือตัวเดียวอ่ะไม่เหลือตัวเดียวอ่ะ
that's one more reason not to run out of
แป๊บเดียวเองแป๊บเดียวเองนะเนี่ย
I also want to
มาแล้วข้างๆเลยอ่ะใช่หรือเปล่าเนี่ยมันอยู่ข้างๆเลยเนี่ย
More active if the cameras remain off for
อีเจี๊ยบอีเจี๊ยบไปอยู่ที่เดิม ไอ้นี่ก็อยู่ที่เดิมโอ้ เหี้ยพ่อ ทำไงอะทำไงอะทำไงอะ ยังอยู่ที่เดิม ยังอยู่ที่เดิม3ตัวเลย ทำไมอะทำไมกดไม่ได้ทำไมกดไม่ได้ทำไมกดไม่ได้อะทำไมกดไม่ได้อะเอ้า แล้วปิดอันนี้ก่อนแล้วทำไมกดอันนี้ไม่ได้ทำไมกดไม่ได้ทำไมกดไม่ได้อะเดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวก่อนดิทำไงอะ แบตกูเหลือไม่ใช่เหรอแบตกูเหลือ อะไรวะกูปิดแล้วไม่ใช่เหรอ กูเปิดไม่เปิดไม่ได้ ทำไมอะทำไมกูเปิดไม่ได้ ทำไมเปิดไม่ได้กูวิ่งออกทางขวาได้ไหมเนี่ยทำไงเนี่ย แล้วมันอยู่ไหนเนี่ย โอ้ เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบมาแล้วโอ้เจี๊ยบอยู่ รู้หน่ารู้หน่า <coughs> รู้หน่ารู้หน่า ไม่อยู่อ่ะแล้วเจี๊ยบอยู่ไหนอ่ะ โอ้ มึงไม่ต้องอ้าปากอย่างนั้นก็ได้โธ่เอ้ย ตีสามเหลือ 57% ไอ้เจี๊ยโอ้โหอยู่เจอตัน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 อยู่ตันอยู่ตันอยู่ตันอยู่จะเล่นกูเหรอจะเล่น อะไรอ่ะอะไรอ่ะเอาเอาเอาไม่เอาไม่เอาก็กูล็อกมันไว้แล้วไม่ใช่หรอโอ้กูล็อกใครบอกว่าไม่ได้ล็อกนานๆมันจะมาก็กูล็อกแล้วนี่ กูล็อกแล้วนี่กูล็อกแล้วอ่ะ ไปยังอ่ะ ไฟแล้วมันจะมีเงาไปพาดที่กระจก กระจกตรงไหนวะ อ๋อตรงนี้ใช่ไหมที่แสงออกมา นี่ยังอยู่ไอ้นี่ยังอยู่แล้ว ฮะ หมีอยู่ ไอ้นี่อยู่ ไอ้นี่อยู่ มันเพิ่มมะเนี่ยมันเพิ่มมะเนี่ย เจี๊ยบ น้องตาย แล้วไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ย ไอ้เหี้ยมึงแม่งเร็วชิบเป่งเลยที่โอ้โหแม่งเกือบไปสองรอบแล้วเนี่ย อีเจี๊ยบแม่งหายแต่แม่งไม่เคยโผล่เลยอีนี่มึงหายมึงโผล่เร็วชิบเป่งเลยนะมึงนะ กูเช็คก่อนเอากูเช็คก่อนผ่านแน่นอนหายไปไหนไอ้นั่นหายไปไหนไอ้นั่นหายไปไหนโอ้ยโอ้ย ตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ มึงไวมากมึงไวมากมึงไวมากเลย ยังอยู่อีกมึงจะแช่อะไรนักหนามึงเป็นเหี้ยอะไรกับห้องนี้เนี่ยมึงออกไปแล้วออกไปได้แล้วโต มึงเช่าที่ไว้หรือไงวะไอ้เจี๊ยนี่มึงไปได้แล้วเนี่ยโตไอ้เจี๊ยบมึงก็คืบคลานมาเร็วจังเลย ไปยังโอ้โหแม่งพ่อมึงซื้อสัมปทานไว้เหรอไปได้แล้วโตไอ้ มึงรอกูเปลืองแบตเปลืองแบตเปลืองแบตไปยังโอ้โหไปเถอะกูขอแล้วนะ โอ้พ่อมึงไปอยู่น่าจะเป็นเลยแม่งเอ้ยอยู่ทำไมเนี่ยโอ้มึงไปได้แล้วขอกูขอกูขอมึงไป กูขอนะกูขอนะอย่าอยู่อย่า ต้องผ่านให้ได้ต้องผ่านให้ได้เลย ต้องผ่านให้ได้เลย ต้องผ่านต้องผ่านต้องผ่าน ปิดไม่ทันนะ กู